มาครับมาดูคันนี้อีกหนึ่งคันกับ Honda GIORNO มารีวิวกันรัวๆเลยช่วงนี้ ส่งคันเขียวปุ๊บรีวิวคันขาวต่อ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ กับ Honda GIORNO คันนี้ สาย clean สาย clean สาย clean คันนี้เอามาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวบอกราคาก่อน คันนี้พี่เขาเพิ่งออกรถมาแล้วก็เอามาแต่งกับที่ร้านเลย คันนี้ปิดบิลไปประมาณ 64,000นะครับ ลูกพี่เขาเติมของไปเรื่อยๆ ยาวๆ พามาดู 64,000ได้อะไรกันบ้าง เริ่มตั้งแต่ชุดบนเฮ้ยชุดบนปุ๊บ ข้างหน้าจอเราก็จะเป็นชุดแต่งคาร์บอนเลย จะมีครอบไมค์ครอบไฟหน้า ครอบโลโก้ แล้วก็ครอบไฟท้ายนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น 4 ชิ้นขายดีของที่ร้าน 4 จตุรเทพเลย ขายดีแน่นอนใส่แทบทุกคัน ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกระจก คันนี้เขาบอกว่าเวลาขับขี่เนี่ยอยากให้มันแบบมุดคล่อง แล้วก็กระจกยังใช้งานได้จริงอยู่ อันนี้ผมเลือกใช้เป็นกระจกทรงโทนี่สีดำให้ปลอกมือวันนี้เราใช้เป็นโดมิโนนะครับ เป็นตัว limited ด้วยตัวนี้ จับคู่กับปลายแฮนด์สวยๆของ Kamui ไหลลงมาข้างล่างเลยดีกว่า คันนี้มีจัดทรงโหลดด้วยเนาะ คันนี้มีโหลดหน้า 1.5 นิ้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระบอกโช้คเป็นของ 7 Speed คันนี้อย่างที่บอกว่าคันนี้เราแต่งกันแบบคุมโทน ใสๆ ใช้เป็นกระบอกดำหัวบอลทรง ZX นะ อย่างนี้เขาเรียกทรง ZX แล้วก็มีในส่วนของล้อทำสีอันนี้ลูกค้าสั่งพิเศษเลยสีนี้ แล้วก็จับคู่กับยาง IRC IZS ตัวนี้นะครับ ขนาดยางหน้า 100/90 ขอบ 12 ชุดระบบเบรก Brembo ข้างบนจะเป็นปั๊มเดิมนะ นี่ปั๊มบนเดิม แต่ว่าเรามีการเปลี่ยนเป็นมือเบรกก้านแต่งของปิรันย่าแต่ว่าข้างล่างนี่ทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้ เปลี่ยนกระบอกโช้คขาจับปั๊ม แล้วก็ใส่กับปั๊ม Brembo Brembo ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น Brembo 2 pot บางคนก็เรียกว่า Brembo ปักข้าง ส่วนสีที่เราเลือกใช้วันนี้เราใช้เป็นโลโก้เงินนะ มันจะได้ดูclean clean เข้ากับตัวรถ จานเป็นตัว Kamui ขนาด 220 มิลตรงรุ่น ABS นะครับ มีแผ่น ABS อยู่ที่ใบนอกของจานมาดูกันที่fitting หัวสายเบรกหน่อย เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ หัวสายวันนี้เราเลือกใช้เป็นหัว 45 องศา เป็นของเอิร์นแล้วก็ต่อด้วยหัวของ pot นะ เป็นหัวแปะของ pot แล้วก็น็อตของ pot หมดเลย เซตนี้เป็นเซตขายดีของที่ร้าน พวกน็อตปั๊มเปลี่ยนเป็นสลักไทเทเนียมทั้งหมดเลย ข้างในก็จะมีเปลี่ยนตะขอแขวนของเป็นงานอลูมิเนียม CNC แล้วก็เป็นเบาะปาดแต่งของพี่หน่อยวัดด่านนะครับ เป็นทรงปาด 2 ตอน ปาดบาง 2 ตอน พวกจับหลังเปลี่ยนใหม่เป็นสีดำ powder coat อ่ะพามาดูฝั่งนี้กันหน่อย ฝั่งนี้แข้งก็เปลี่ยนเป็นแข้ง powder coat หยอดโลโก้แดงให้เรียบร้อย กรองหน้าแข้งเป็นงานของ Cabontech นะครับ เข้ากับคาร์บอนทั้งชุดเลย และโช้คหลังวันนี้เราเลือกใช้เป็นแต่นั้น Profender X Series ตัวท็อปของเขานั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะมีฟังก์ชันการปรับ 3 จุดนะครับ เปลี่ยนเม็ดให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน มือลงมือลิง เปลี่ยนใหม่หมดเป็นของนักคม เก็บงานให้สวยๆเลย นี่พักเท้า คุมโทนให้สีดำนี่นี่นี่ชิ้นนี้อีกหนึ่งอย่างนี่อ๋อขาตั้งเป็นขาตั้งงาน CNC นะครับ ของปิรันย่าเหมือนกัน ใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวจะเอาขาตั้งลงให้ดู นี่ใช้งานได้จริงเตะขึ้นเตะลงง่ายๆโอ้ แล้วก็ชุดคาร์บอนยังไม่หมด ยังมีในส่วนของบังโคลนท้าย แล้วก็ตัวฝาครอบไฟส่องป้ายทะเบียนด้วย ส่วนด้านขวาจะมาเจอกับตัวนี้เลยครอบหม้อน้ำเป็นงาน Cabontech เหมือนกัน ส่วนด้านขวานะครับ ข้างขวาก็จะมีเปลี่ยนคาร์บอนเป็นตัวครอบหม้อน้ำของ Cabontech เช่นกัน สวิงอาร์มใช้เป็นสีดำทำสี powder coat เก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คือท่อตรงรุ่นของ Vamos ถ้าเกิดเรามารีวิวท่อต้องมีเสียงเนาะ มาฟังเสียงกันสักหน่อยกับท่อ Vamos ตัวนี้ โดยที่เราจะจ่อไมค์ไว้ห่างจากปลายท่อประมาณ 1 ฟุต อ่ะ พร้อมแล้วไป อ่ะ อันดับแรกเราฟังรอบเดินเบากันก่อนนี่รอบเดินเบาประมาณนี้นะ อ่ะเบิ้ล เสียงท่อก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมี Giorno ออกรถมาใหม่ๆ อยากได้รถขับเท่ๆ ไม่เหมือนใคร มีทรงสวย แล้วก็มี performance การขับขี่ที่ดีขึ้น ก็เอารถเข้ามาที่ร้านเราได้นะครับ ชื่อร้าน Likitracing อยู่ที่ซอยลาดพร้าว 48 ครับ เข้ามาจากปากซอย 100 เมตรอยู่ซ้ายมือ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ใครมี Giorno แต่ยังไม่มีที่ทำเข้ามาเลย ที่เดียวจบแน่นอนครับ ฝากร้านด้วยครับ